สวัสดีครับ Khontoood Mongkhol นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับ ที่หลายๆคนสงสัยกันเนี่ยว่าค่ารับไอ้สามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย ผมใช้หินราคาถูกมารับให้หรือเปล่าเว้ยแล้วมาคิดให้เพื่อนๆแบบจ่ายห้าร้อยเจ็ดร้อยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผมชัดเจนนะครับผมมีที่มาสามารถขอดูอุปกรณ์ทุกอย่างได้ที่ผมใช้ให้กับมีดของท่านนะครับ ชุดนี้ชุดแรกเลย จะเป็นชุดลับคมที่ส่งมารับในราคาสามร้อยบาท ผมจะใช้เป็นหินจีนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหินจากโรงงาน โอ อี เอ็ม ที่ผลิตให้แบรนด์ไทเดียซึ่งเป็นแบรนด์จีน สินค้าตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาทำมาจีนเขาทำมาลอกเลียนแบบแบรนด์ Shapton Shapton Glass นะครับ โมเดล Glass ก็ถือว่าทำออกมาดีระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็สามารถทำคมกระจกได้เหมือนกัน นี่คือชุดหินจีนที่ผมรับให้ในราคาสามร้อยบาท ก็จะเปิดด้วยหินเพชรสี่ร้อยกริด แล้วก็มาลากกับ สี่พัน เอ้ย สี่ร้อยกริด ตัว ตัวหินนี้ แล้วก็ตามด้วย สี่พัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็จะมาจบด้วยหิน หนึ่งหมื่น กริด แล้วก็ หมื่นสองพัน จะใช้นากุระเป็น เป็นของจีนด้วยนะฮะ ส่วนชุดนี้ผมเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้เปิดเลย ตัวนี้จะอัพเป็นราคา สามร้อยห้าสิบ นะครับ ค่ารับราคา สามร้อยห้าสิบ หินที่ผมใช้ก็จะเป็นหินเพชรจีนนะครับ หินเพชรจีน แล้วก็หินคิง สี่ร้อยกริด หินญี่ปุ่น B เกรด หิน เอ่อ หินนานิวะ lobster เป็นซีรีส์เริ่มต้น อยู่ใน B เกรดเหมือนกัน ผมจัดให้นะ ราคาไม่แพงนะครับ หินพวกนี้ หินคิงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณราคา พันสาม พันสี่ นะครับ ต่อก้อนนะครับ ต่อก้อน อันนี้ เอ่อ แปดพันกริด lobster อยู่ประมาณพันถ้วนนะครับ ประมาณพันถ้วน ค่ารับ สามร้อยห้าสิบ ผมจะรับหินชุดนี้ให้นะครับ นากุระก็ใช้เป็นนากุระของญี่ปุ่น แท่นรับ แท่นล็อกหินลับมีดก็จะใช้เป็นของแบรนด์จีน ตัวนี้เป็นของแบรนด์ ดี เอ็ม ดี นะครับ ไม่แพง นี่คือชุด สามร้อยห้าสิบ ส่วนชุดนี้นะครับ เป็นหินที่ผมจัดอยู่ให้ในหมวดชุด A เป็นหินญี่ปุ่นนะครับ ของแบรนด์ซูฮิโร่ ตัวนี้เป็นรุ่นโมเดลของ Serax นะครับ เป็นรุ่นใหม่ของเขา ก็จะมาเป็นชุดนี้เลย ราคาชุดนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นกลาง เอ้ย หมื่นกลางค่อนปลายนะครับ ประมาณนี้ ผมก็จะเปิดให้เป็นกับหินเพชรอะโตมะนะครับ แล้วก็ลากกับหินเซอแร็กซ์ หนึ่งพัน สามพัน หกพัน แปดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น นะฮะ แล้วก็สะบัดหนังให้ ชุด ห้าร้อย บาทก็จะรับให้เป็นชุดนี้นะครับ ราคาหินอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางถึงหมื่นปลายนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ เป็นชุดใหญ่เลย ที่รับในราคา เจ็ดร้อย บาท ผมจะใช้หินชุดนี้ให้ มันคือหินแบรนด์ Shapton นะครับ เป็นแบรนด์ที่ เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ อยู่ใน top top ของเบอร์ต้นๆของโลกเลย Shapton ตัวนี้เป็นโมเดลของ Shapton Rockstar เป็นตัวที่พัฒนามาจาก Shapton Glass ราคาชุดนี้คร่าวๆ เฉพาะหินนะ เฉพาะหินพวกนี้ โดยรวมประมาณ สองหมื่น กลางถึง สองหมื่น ปลาย ถึงประมาณ สามหมื่น แล้วแต่ร้านนะครับ แต่ส่วนมากจะ สองหมื่น ปลาย แล้วก็ไม่มีขายในไทยนะครับ หินชุดนี้สั่งนอกอย่างเดียว สั่งนอกเท่านั้น เปิดมาเลยผมจะเปิดให้กับหินอะโตมะนะครับ จะเปิดคมให้กับหินอะโตมะตัวนี้ แล้วก็ลากไปเลยฮะ ตัวนี้นี่ผมซื้อมา เอาจริงๆผมซื้อมาถี่เกินไปนะ ถี่เกินหมายถึงแบบความละเอียดอะมันไม่จำเป็นต้องไล่เบอร์ขนาดนี้ ถ้าเพื่อนๆซื้อไม่จำเป็นต้องซื้อถี่ขนาดนี้นะฮะ อันนี้เพราะผมซื้อเพราะว่าความชอบส่วนตัวเท่านั้นเอง ผมไม่ได้หวังกำไรอะไรนะ ผมซื้อมาเนี่ย ผมบอกตรงๆเลยที่ผมรับคมเนี่ย ไม่ได้กำไรเลยนะครับ อย่าว่าแต่กำไรเลยทุนยังไม่หลุดเลยนะฮะ ก็ผมจะเปิดให้กับ หินโตมะนี้ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ หนึ่งพัน เบอร์ สองพัน เบอร์ สี่พัน เบอร์ หกพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กริด ตามนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะซื้อไม่ต้องถี่ขนาดนี้ก็ได้ครับ ซื้อหินเพชรไปสักก้อน เอาไว้เปิดคม อ่า ตามด้วยหิน สองพัน หกพัน แล้วก็ แปดพัน เท่านี้ก็พอนะครับ สามสี่ ก้อน ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ โดยรวมหินชุดนี้ก็ประมาณ สองหมื่น กลางค่อนปลายนะครับ อันนี้คือชุดหินที่รับคมในราคา เจ็ดร้อย บาท Shapton Rockstar นะครับ อันนี้ หน้าหินก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ Shapton ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือหินนากุระ นากุระคือหินทำความสะอาดหน้าหินลับมีด อันนี้คือตัวที่ผมใช้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ จะใช้กับคนที่รับ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็คือเลือกรับหินญี่ปุ่น ผมก็จะใช้นากุระของญี่ปุ่นให้ ที่ผมใช้ก็มี Shapton มีนานิวะ มีซูฮิโร่ สามตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวหลักๆ ราคาก็จำไม่ได้นะครับ แต่ตัวหนึ่งก็เกือบพัน ตัวนี้ก็เกือบพัน เกือบพัน อันนี้ก็เกือบพันเหมือนกัน รวมๆก็สี่ห้าพันนะครับ อ่ะ มาที่ตัวแท่นยึดหินลับมีดกัน แท่นยึดหินลับมีดที่ผมใช้ให้เพื่อนๆที่รับคม สามร้อย บาทเนี่ยจะเป็นตัวนี้ เป็นของโรงงานจีน ส่วนเพื่อนๆที่ใช้รับที่เลือกรับคม ห้าร้อย บาทขึ้นไปผมจะใช้เป็นของแท้ให้นะครับ ก็คือของแบรนด์ญี่ปุ่น เป็นแท่นยึดหินลับมีดของนานิวะ เพื่อนๆที่รับคม ห้าร้อย บาทขึ้นไป ห้าร้อย เจ็ดร้อย เนี่ยผมจะใช้ของแท้ให้หมดเลยนะครับ วัสดุทุกชิ้นผมจะใช้ของแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหมด ไม่มีจีนปะปนไม่มีแซมเลย จะใช้ทั้งหมดเลย แม้แต่แท่นยึดผมยังใช้ของแบรนด์ญี่ปุ่นเลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังสะบัดคม เอาไว้ใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการลับมีด หน้าที่ของมันก็คือ กำจัดเสี้ยนเกสรผงเหล็กที่ติดอยู่ที่ปลายคม เหมือนเวลาเราลับคมครับ มันจะมีเศษขยะเศษผงเหล็กติดอยู่ที่ปลายคม หนังสะบัดคมก็ทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับกำจัดผงเหล็กออกไปทำให้คมมีดของคุณเนี่ยดีขึ้น จริงๆมันไม่ได้คมขึ้นนะ มันแค่แสดงผลลัพธ์ออกมาได้ดีขึ้น แต่ความคมอ่ะมันเท่าเดิม หนังสะบัดคมก็จะใช้คู่กับ ครีมเพชร นะครับ ครีมเพชรที่ผมใช้นะมีหลายตัว มีหลายตัว ที่คุณภาพใช้ได้ใช้ดีก็เป็นตัวนี้นะครับ ของแบรนด์จีน ใครสนใจก็สั่งได้ ตัวนี้เป็นของแบรนด์จีนนะ ที่เป็นหลอดเนี่ย ส่วนไอ้ที่เป็นหลอดเนี่ยตัวนี้ของ น่าจะเป็นของจีนแดงนะ ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หาได้ในแอป จี วอน นะ หลอดละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเอง อันนี้ถูกมากๆนะ ผมก็ใช้ที่เดียวก็ไม่ได้ใช้แล้ว หันมาใช้แบรนด์จีน คุณภาพดีกว่าเยอะ ส่วนคนที่เลือกรับในราคา ห้าร้อย บาทขึ้นไป ผมจะใช้เป็นครีมเพชรของแบรนด์อเมริกาให้นะครับ เป็นแบรนด์ของ ยู เอส เป็นของแท้ ผมใช้ของแท้ทั้งหมดนะครับ คนที่รับคม ห้าร้อย บาทขึ้นไป Made in ยู เอส เอ นะครับ เป็นแบรนด์ ดี เอ็ม ที Diamond Tech นะครับ เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็ สองแสนกริด สองแสนกริด ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ตัวนี้ก็ใช้ทากับหนังด้านละเอียด แผ่นหนังที่ใช้เนี่ยก็จะมีหนังด้านละเอียดแบบนี้นะครับ เอาไว้ใช้กับ ครีมที่เป็นที่เป็นเนื้อครีม ส่วนตัวนี้เป็นหนังด้านหยาบ ใช้ได้ทั้งกับเนื้อครีมแล้วก็เนื้อผง ผงขัด มันจะมีผงขัดกับเนื้อครีมครับ แต่ผมชอบแบบเนื้อครีมมากกว่าก็คือแบบนี้ ก็ประมาณนี้ครับ สงสัยอะไรถามได้นะ ค่าลับคมอะไรแบบไหนใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง สามารถขอดูได้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีกั๊กผมชัดเจนอยู่แล้ว